สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาไทยนะคะ ตามที่ครูให้การบ้านไว้ทดแทนการเรียนซูมนะคะ เราจะเปิดหน้าที่ 23 นะคะ เป็นหน้าแรกที่คุณครูให้การบ้านนักเรียนไว้ ในเรื่องของสระอีนะคะ การใช้สระอี ก่อนที่เราจะใช้ก่อนที่เราจะเรียนนะคะ เรื่องของการใช้สระอี ให้เรามาทบทวนการอ่านสระอีในหน้าที่ 21 ก่อน ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันนะคะ นักเรียนทุกคนต้องอ่านพร้อมคุณครูนะ สะกดไปพร้อมๆกันค่ะ มอ อี มี บปอ อี ปี สอ อี สี ทอ อี ที ทีเอกที่ นอ อี นี นีโทนี้ จอ อี นอ จีน ลอ อี บอรีบ ดอ อี ดอ ดีด ชอ อี กอ ฉีก ทอ อี มอ ทีม ปอลอ อี ปรี ปอลอ อี กอ ปลีก กอลอ อี บอกลีบ คอรอ อี มอ ครีม กอรอ อี ดอกรีด นออานา ดออีดี นาดี มออีมี ปอลออาปลา มีปลา กออีกี ลออาลา กีลา หอนออาหนา หนาโทหน้า ทออีที ทีเอกที่ หน้าที่ ตามีทาสี นารีรีดผ้า คาวีฉีดยา สีดาทาครีม เมื่อนักเรียนนะคะ อ่านหน้านี้จบแล้ว ให้เรียนมาดูแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้าที่ 23 ค่ะ ในข้อที่ 4 นะคะคำชี้แจงบอกว่าให้นักเรียนเติมวรรณยุกต์เอก วรรณยุกต์โทให้คำมีความหมายคำแรกนะคะพออีพีพีเอกพี่คำนี้นักเรียนต้องเติมไม้เอกนะคะสออีสีสีเอกสี่คำนี้นักเรียนก็ต้องเติมไม้เอกนะคะ การเขียนวรรณยุกต์เอกต้องเขียนไว้ตรงนะคะ ให้อยู่ตรงหางสระอีค่ะนะคะ การเติมวรรณยุกต์เรียนต้องเติมให้อยู่ตรงหางสระอีค่ะ ชออีชีชีโทชี้ไม้โทก็เช่นเดียวกันค่ะ ไม้โทก็ต้องอยู่ตรงหางสระอีค่ะ จออีจีจีโทจี้หอนออีหนีหนีโทนี่นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ ให้นักเรียนเขียนคำใหม่ให้ถูกต้องแล้วบอกความหมายนะคะ รูปแรกนั่นเห็นไหมคะ เป็นรูปจานสระอี บอใบไม้นะคะ รูปใบไม้ก็คือบอใบไม้ อันนี้คือการใช้สัญลักษณ์แทนพยัญชนะนะคะเรียนต้องแปลงจากสัญลักษณ์รูปภาพให้เป็นพยัญชนะนะคะ รูปจานก็คือจอจานนะคะสระอีเป็นสระเสียงยาวนะคะ จะวางอยู่ด้านบนพยัญชนะต้นนะคะ พยัญชนะตัวแรกของคำเรียกว่าพยัญชนะต้น สระอีจะวางอยู่บนพยัญชนะต้นนะคะ จออีบอใบไม้ไอใบไม้ก็แทนด้วยบอใบไม้ก็จะอ่านว่าจออีบอจีบนะคะ ตัวที่สองค่ะ รูปโซ่นะคะก็คือซอโซ่สระอีวางอยู่บนซอโซ่นะคะ รูปไก่ก็คือกอไก่ซออีกอซีกชออีดอฉีด ขออีดอขีด บออีบอบีบนะคะ เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้วนักเรียนลองอ่านดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ ทบทวนการอ่านจากคำที่นักเรียนเขียนนะคะ ก็จะได้เป็นจออีบอจีบซออีกอซีกชออีดอฉีด ขอ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาไทยนะคะ ตามที่ครูให้การบ้านไว้ทดแทนการเรียนซูมนะคะ เราจะเปิดหน้าที่ 23 นะคะ เป็นหน้าแรกที่ครูให้การบ้านนักเรียนไว้ ในเรื่องของสระอีนะคะ การใช้สระอี ก่อนที่เราจะใช้ก่อนที่เราจะเรียนนะคะ เรื่องของการใช้สระอี ให้เรามาทบทวนการอ่านสระอีในหน้าที่ 21 ก่อน ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันนะคะ นักเรียนทุกคนต้องอ่านพร้อมคุณครูนะ สะกดไปพร้อมๆกันค่ะ มอ อี มีบปอ อี ปี สอ อี สี ทอ อี ที ทีเอกที่ นอ อี นี นีโทนี้ จอ อี นอ จีน ลอ อี บอรีบ ดอ อี ดอ ดีด ชอ อี กอ ฉีก ทอ อี มอ ทีม ปอลออี ปรี ปอลออี กอ ปลีก กอลออี บอกรีบ คอรออี มอ ครีม กอรออี ดอกรีด นออานา ดออีดี นาดี มออีมี ปอลออาปลา มีปลา กออีกี ลออาลา กีลา หอนออาหนา หนาโทหน้า ทออีที ทีเอกที่ หน้าที่ ตามีทาสี นารีรีดผ้า คาวีฉีดยา สีดาทาครีม เมื่อนักเรียนนะคะอ่านหน้านี้จบแล้ว ให้นักเรียนมาดูแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้าที่ 23 ค่ะ ในข้อที่ 4 นะคะ คำชี้แจงบอกว่าให้นักเรียนเติมวรรณยุกต์เอก วรรณยุกต์โท ให้คำมีความหมายคำแรกนะคะ พออีพี พีเอกพี่คำนี้นักเรียนต้องเติมไม้เอกนะคะสออีสี สีเอกสี่คำนี้นักเรียนก็ต้องเติมไม้เอกนะคะ การเขียนวรรณยุกต์เอกต้องเขียนไว้ตรงนะคะ ให้อยู่ตรงหางสระอีค่ะนะคะ การเติมวรรณยุกต์เรียนต้องเติมให้อยู่ตรงหางสระอีค่ะ ชออีชี ชีโทชี้ ไม้โทก็เช่นเดียวกันค่ะ ไม้โทก็ต้องอยู่ตรงหางสระอีค่ะ จออีจี จีโทจี้ หอนออีหนี หนีโทนี่นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ ให้นักเรียนเขียนคำใหม่ให้ถูกต้องแล้วบอกความหมายนะคะ รูปแรกนักเรียนเห็นไหมคะ เป็นรูปจาน สระอี บอใบไม้นะคะ รูปใบไม้ก็คือบอใบไม้ อันนี้คือการใช้สัญลักษณ์แทนพยัญชนะนะคะเรียนต้องแปลงจากสัญลักษณ์รูปภาพให้เป็นพยัญชนะนะคะ รูปจานก็คือจอจานนะคะ สระอีเป็นสระเสียงยาวนะคะ จะวางอยู่ด้านบนพยัญชนะต้นนะคะ พยัญชนะตัวแรกของคำเรียกว่าพยัญชนะต้น สระอีจะวางอยู่บนพยัญชนะต้นนะคะ จออีบอใบไม้ไอใบไม้ก็แทนด้วยบอใบไม้ ก็จะอ่านว่าจออีบอจีบนะคะ ตัวที่สองค่ะ รูปโซ่นะคะ ก็คือซอโซ่สระอีวางอยู่บนซอโซ่นะคะ รูปไก่ก็คือกอไก่ ซออีกอซีก ชออีดอฉีด ขออีดอขีด บออีบอบีบนะคะ เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้วนักเรียนลองอ่านดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ ทบทวนการอ่านจากคำที่นักเรียนเขียนนะคะ ก็จะได้เป็นจออีบอจีบ ซออีกอซีก ชออีดอฉีด ขอ